สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กอะอยู่หนองคือเก่าเนาะทุกคนเนาะกำลังสิขึ้นให้เดี๋ยวนี้ก็ประมาณห้าโมงห้าโมงปลายแล้วทุกคนเนาะแต่ว่าแดดออกแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้จะต่างจากมื้อวานมื้อวานน้ำหมอกหลายมื้อนี้พัดพาแดดออกแล้วเนาะทุกคนเนาะคือมีแดดออกแล้วแต่เช้าเนาะเอ่อมื้อมื้อคืนนี้ เมื่อคืนนี้น้องตุ๊กว่า <laughs> น้องตุ๊กโหลดคลิปปะไว้แล้วพอดีความจำมันเต็มแล้วน้องตุ๊กละเข้าไปลบ เข้าไปลบคลิปเก่าเลยว่าเข้าไปลบนี่นู่น <laughs> นู่นนี่นั่นก็เลยว่า ลบเอาตัวที่ตัวเองตัดตัดคลิปแล้วก็เลยยังไม่ได้ตัดเองเนาะทุกคนเนาะค่ะถ้าว่าตอนแรกน้องตุ๊ก ลงมาลงมาแต่หายเช้าแล้วน้องตุ๊กสิกลับบ้าน ไปตัดคลิป ที่ตัดคลิปเอาลงให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะเพราะว่า เมื่อคืนนี้ อุตส่าห์ว่าตัดจนดึกเลยเนาะทุกคนเนาะแต่ว่า <laughs> แต่ว่ามา จักไปลบตอนไหนสงสัยอยากนอนเด้อติบอก แบบ ลบแล้วก็โหลดใหม่มันตื่นเช้ามาคิดว่าสิได้แล้วติ ตื่นเช้ามาเบิ่งอ้าวหายหมดเลยน้องตุ๊กโอ้ยเฮ็ดแนวใดเนาะก็เลยมาอัดคลิปบอก พี พี เอฟ ซี เนาะทุกคน ก็เลยว่า น้องตุ๊กน่ะถ้ามื้อนี้ตอนแลงน้องตุ๊กจะอัพคลิปลงให้ คือเก่าเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็เลยมาอัดคลิปน้อยๆเพื่อจะไปอัปโหลดอยู่เทิงภูเนาะ อยู่เทิงภูหันมีสัญญาณประมาณ สองสาม ขีดเออสองขีดประมาณสองขีด สัญญาณอินเทอร์เน็ตประมาณสองขีดน่าจะน่าจะโหลดได้อยู่เนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าน้องตุ๊กก็เลยมาอัดคลิปขอโทษ พี พี เอฟ ซี ขอโทษ พี พี เอฟ ซี หลายๆเด้อที่บ่ได้เอาลงที่บ่ได้ลงคลิปเนาะทุกคนเนาะเพราะว่า น้องตุ๊กก็ช่วงนี้ก็มีปัญ <laughs> ช่วงนี้ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มีปัญหาทางโทรศัพท์ได้หน่อยนึงก็เลย น้องตุ๊กก็เลยแบบ ก็เลยแบบถ่ายคลิปมาแล้วมัน ตัดตัดแล้วมันหายหั้นนะทุกคน <laughs> หายญ้อนความอัน ความซับเผาของตัวเองแท้ๆแหละแปลว่าตัวเองอ่ะมันอันนั้นนะ จิว่าจั่งใดจิว่าจั่งเด้อเนาะทุกคนเข้าใจเนาะเพราะว่าน้องตุ๊กตัดคลิปมาเรียบร้อยเซอร์เพลงอิหยังมาเรียบร้อยมื้อละ ถึงขั้นตอนที่จะโหลดออกจากแอปอัน แอปตัดต่อหั้นนะทุกคน ก็เลย โหลดไปได้ครึ่งนึงแล้วความจำมันเต็มความจำมันเต็มแล้วน้องตุ๊กแล้วเขาไปลบ เขาไปลบอัน เข้าไปลบคลิปบางส่วนอยู่ในอัน ในในอันไฟ เฮ้ยนู่นอีกละ <laughs> ไฟไฟเก็บ ไฟเก็บข้อมูลหั่นน่ะน้องตุ๊กก็เข้าไปลบเบิดแล้วน้องตุ๊กก็เมาอยากนอนแด่ <laughs> เพราะว่าเฮ็ดเวียกเมื่อยมาเบิดมื้อเนาะก็เลยเมาอยากนอนแด่แล้วน้องตุ๊กก็ น้องตุ๊กก็เลย ลบๆไปตื่นเช้ามา น้องตุ๊กจื้อได้ว่าน้องตุ๊กโลดแล้วตื่นเช้ามาแล้วก็อ้าวคือว่าหายเบิดสินะน้องตุ๊กก็เลยมาอัดคลิป ขอโทษ พี่ เอฟ ซี ถ้าหากน้องตุ๊กไปฮอดบ้านแล้ว น้องตุ๊กไปฮอดบ้านแล้วน้องตุ๊กก็สิ หีบเอาลงเนาะหีบเอาคลิปลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะเพราะว่าคลิปที่น้องตุ๊กจะเอาลงอันมื้อนี้แม่น รูปงามได้ทุกคนแต่ว่าฟ้าของทุกมื้อ ฟ้าของทุกๆมื้อมันจะบ่คือกันเนาะทุกคนเพราะว่าคือมื้อนี้เนาะฟ้าแดดบ่มีน้ำหมอกเลย คือฟ้าอยู่เมืองซ้ำจะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ <laughs> คือมื้อนี้แม่นห้าโมงเช้าแต่ว่าฟ้าแดดเลยทุกคนมื้อนี้น้องตุ๊กน่าจะเฮ็ดเวียกได้น้อยเดียวเพราะว่าอยู่เทิงภูนั่นแดดหลายกว่าอยู่อยู่หลุมอีกเนาะทุกคนเนาะก็เลยแบบว่าเออมื้อนี้น่าจะเฮ็ดได้ประมาณ สิบโมงก็น่าจะเก้าโมงประมาณเนี้ยแปดโมงเก้าโมงน่าจะลงมาเพราะว่าอากาศอยู่เทิงหันมันร้อนหลาย มันร้อนแท้ร้อนว่าเนาะทุกคนเนาะถามมื้อเด้อบ่มีหมอกเนาะทุกคน อากาศตอนเช้าอันอยู่เดี๋ยวนี้เย็นๆเนาะแต่ว่าเมื่อเราขึ้นถึงภู <laughs> นั่นแหละ อากาศร้อนขึ้นมาทันทีแล้วมื้อนี้ก็อืม เหมือนเดิมหน้าสดเหมือนเดิมทุกคนก็จะขึ้นหายเหมือนเดิมมามื้อนี้มื้ออื่นถ้ามื้ออื่นบ่แล้วก็น่าจะเป็นมื้อฮื้อน่ะน่าจะแล้วแล้วคันน่ะแล้วแม่สิพาไป บ่อน้ำพุร้อนหรือว่าบ่อน้ำอุ่นนั่นเองเนาะทุกคน อยู่อยู่ไกลอยู่ไกลจากตัวเมืองประมาณ ประมาณสาว สาวกิโลเมตรนี่แหละทุกคนน่าจะเกินๆนี้ดอก ขอใหญ่กล่องแป๊บนึง <laughs> น่าจะเกินๆนี่แหละทุกคนเพราะว่าน้องตุ๊กกะบ่เคยไปจักเถื่อบ่อน้ำพุร้อนค่ะแม่นอยู่บ้านนาเมืองเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเลาะแม่ว่าสิพาแม่ว่าสิพาไปเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งดูว่าน้ำพุร้อนมันร้อนสมชื่อบ่ <laughs> มันร้อนสมชื่อบ่ซั่น เดี๋ยวมื้อนี้มื้อนี้น้องตุ๊กกะ สิขึ้นไปให้เหมือนเดิมกับแม่พุธเนาะแล้วมื้อนี้ก็สิเก็บผักลงมา เก็บผักลงมาอีกเนาะทุกทุกทุกมื้อน้องตุ๊กเอาอันถุงไปหั่นน้องตุ๊กพายไปหั่นน้องตุ๊กเก็บผักใส่ถุงหั่นเนาะทุกคนจิบายถิ่มก็เสียดายเนาะทุกคนคือผักนอกงามๆ <laughs> จริงๆมันก็จิบายถิ่มมันก็เสียดาย เสียจิลกถิ่มมันก็เสียดายก็เลยแบบเก็บใส่ถุงมาเพื่อเอาไว้ซุปกินเนาะทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กก็ยังบ่เฮ็ดได้เฮ็ดเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าบ่เฮ็ดได้เฮ็ดซุป เพราะว่าช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็เออเฮ็ดเวียกหนักเลยกินข้าวหลาย <laughs> หน้าบวมขึ้นบวมขึ้นเนาะทุกคน ทำไมหน้าฉันบวมขนาดนี้ มื้อนี้เอ่อมื้อนี้น้องตุ๊กก็บ่มีอันเดอหลายน้องตุ๊กก็เลยสิเฮ็ดคลิป มาบอกพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เนาะเพราะถ้าว่าน้องตุ๊กบ่ทันตอนเช้าเอาลงตอนเช้าน้องตุ๊กก็สิ ถ้าน้องตุ๊ก กลับบ้านปึ๊บ เพราะว่าอยู่เรือนมีอินเทอร์เน็ตเด้เนาะทุกคนเนาะอยู่อยู่หนองอาจจะบ่มีอินเทอร์เน็ตเพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันน้อยเดียว น้องตุ๊กกลับบ้านปึ๊บน้องตุ๊กจะอัปคลิปหรือว่าเอาอัปคลิปลงให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะน้องตุ๊กพยายามตัดคลิปแล้วนะตัดคลิปแล้วหมดละ ประมาณ สองสาม คลิปนี่แหละอ่า เข้าไปโหลดแล้วมันบ่ได้ เข้าไปโหลดเลยมันบ่ได้เนาะบ่ได้แล้วมันนี่เออมัน ตัวเครื่องมันบอกว่าความจำเต็มน้องตุ๊กก็เลยเข้าไปลบลบลบอยู่ไฟล์อ่ะ ลบของเฮาลบเมินเมินเมิน <laughs> ลบไปลบมาลบเอาซ้ำซะเอ้ย เสียดาย ใส่เพลงอีหยังเรียบร้อยหมดละ เดี๋ยวมื้อนี้ไปตัดใหม่เนาะทุกคนเนาะ ตัดตัวเก่าอาจจะบ่ดีตัดทอดตัวใหม่เนาะ <laughs> ไปบ่ไปให้นำกันบ่นี่แดดออกหมดแล้วเด้อ <laughs> เดี๋ยวให้เบิ่งวิวของมื้อนี้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนังอยู่ระเบียงอยู่อั่นอยู่หนองยังบ่ได้ขึ้นไปเทื่อเนาะถ้าแม่มาก่อน หรือว่าสิขึ้นไปก่อนแม่ประมาณนั้นแหละเพราะว่าอากาศมันเริ่มร้อนมาแล้วเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดบ่ได้หรือว่า สิว่ายให้บ่ได้อันน่ะทุกคนเนาะ <laughs> เอ่อมื้อนี้ก็คิวก็บ่มีเลย <laughs> อาก็ตื่นนอนแล้วก็มาเลยเนาะทุกคนเนาะมานึ่งข้าวอยู่หนองเลยกินข้าวอยู่หนองเลย ประมาณนั้นแหละทุกคนมาล้างหน้าอยู่หนองอีก <laughs> โอ้ยเว้าไปทั่วทีมเนาะเป็นกันเองไปหลายเกินไป <laughs> เว้าไปซ่านน้องตุ๊กกันได้ เป็นกันเองดีแล้วตัวบ่ตัวป้าหลายๆอะทุกคนเดี๋ยวให้เบิ่งเด้อ นี่ทุกคน ป้า เลี้ยงน้ำเลี้ยงยุบยวม อันนี้คือบริเวณหนองน้องตุ๊กเนาะ อีพอมาอีพอขี่รถตอกๆมา เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อทุกคน คลิปนี้กะ จ๊ะเอ๋เบิ่งกันมาแล้ว <laughs> คลิปนี้น้องตุ๊กกะสิขอโทษ พี พี เอฟ ซี เนาะที่น้องตุ๊กบ่ได้เอาคลิปลง เพราะว่าปัญหามันมีแบบนี้ก็เลยมาเล่าให้ พี พี เอฟ ซี ฟังนำกัน เพราะว่าน้องตุ๊กก็ไปไฮ่ทุกมื้อแต่เช้าเนาะนี่ประมาณห้าหกโมงละ น้องตุ๊กก็ ขอตัวไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อแล้วก็ถ้ากลับบ้านแล้วน้องตุ๊กก็สิ สิลงหีบลงคลิปให้ พี พี เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะเพราะว่าวิวงามงามอยากให้ทุกคนได้เห็นคือกันเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กด กดติดตามน้องตุ๊กเด้อในสองสาวลาวชำเหนือเนาะทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วเด้อไปเฮ็ดเวียกกันเด้อ